โอเคโอเคตอนนี้อธิบายอธิบายอีกครั้งเดียวโอเคอธิบายอีกครั้งเดียว โอเค
มันเป็นรถสิสองห้อง
ฟังฟัง โอเค早上好 Good morning 早上好 Good morning 好久不见ไม่เจอกันตั้งนานโอเค你最近好吗โอเค很好โอเค那是什么โอเคอ่านอ่านตามผมโอเค这是照片我的家โอเคแล้วก็你家有几个人บ้านคุณมีกี่คนโอเค我家有八个人โอเค他们是爸爸妈妈弟弟妹妹儿子女儿和我และผมโอเคและผมแล้วพี่พูด爸爸妈妈儿女儿和你是七个人ใช่เจ็ดคน不是ไม่ใช่แปดคน不是八个人โอเค A พูดฮ่าฮ่า还有一只小狗โอเค还有一只小狗โอเคโอเคอันนี้ ปากกาใช่ไหม我有我有一只ปากกาโอเค还有หนังสือ还有หนังสือใครจะเข้าได้ไหม还有เข้าได้ไหมโอเค我有电视我还有电话เข้าใจไหมโอเค我有电视ผมมีทีวีโอเค还有电话เข้าใจไหม还有โอเคเจ็ดคนเจ็ดคน还有一只小狗เข้าใจไหม还有ไม่รู้พูดไทยยังไง还有还อะไร还อีกยังโอเคยังยังยังมียังมีหนึ่งยังมีหมาหนึ่งตัว还有โอเคยังโอเคยัง还有ยังมีหมาหนึ่งตัวโอเค看看在这里อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่在อยู่这里这里ที่นี่那里ที่น่าโอเค แล้วพูดโอ้这个人คนนี้คนนี้这个人是谁是谁โอเค是谁คนนี้คือคือใครโอเค他是我爸爸他是我爸爸เขาเป็นพ่อของผมโอเค他是我爸爸แล้ว B พูด那是谁那是谁那คือใครโอเค那คือใคร那是我弟弟这是谁你知道吗你知道吗คุณรู้ไหมคุณรู้ไหม你知道吗โอเค B ตอบ我知道我知道她是你的女儿她是你的女儿เขาเป็นลูกสาวของคุณเขาเป็นลูกสาวของคุณ他เขา是เป็น你的ของคุณ女儿ลูกสาวลูกสาวโอเค很可爱很可爱แปลว่าน่ารักมาก很可爱
น่ารักมาก
โอเคแล้วเอ่อเอเอ่อ B พูด很可爱很可爱 A พูด是的是的ใช่ใช่ใช่แปลว่าใช่โอเค是的我弟弟可爱吗 B เออหลงสาวเออหลงชายหลงชายของผมน่ารักไหมน่ารักไหมโอเค我弟弟可爱吗โอเค B พูด也很可爱ก็น่ารักก็น่ารักมากโอเค也很可爱也แปลว่าก็我也很好我也很好也โอเคแล้ว他他เขา有小孩吗小孩เคยเลี้ยงไหม小孩เคยเลี้ยงไหมโอเคเคยเลี้ยง大人大人大人โอเค大人大人小孩小孩คนเล็ก小孩小人小人
ไม่มี
小人ไม่มีคนไม่มี小人โอเค小孩他有小孩吗他有小孩吗โอเคแปลว่าเขาเขามีเขามีลูกชายลูกสาวไหมเขามีไม่มีโอเคพูด没有没有ไม่มี没有他没结婚他แปลว่าเขา没ไม่结婚 marry marry ภาษาไทยอะไร
แต่งงาน
แต่นะโอเค他没结婚呢呢นะ他没结婚นะ他没结婚โอเค那ไม่มีไม่มีอะไรนะนะโอเค你有几个小孩โอเค你有几个小孩คุณมีคนเล็กกี่คนคุณมีเออคุณมีกี่คนเล็ก
Children
คุณมีอ๋อ你有几个小孩คุณมี小孩กี่คนเข้าใจไหมคุณมี小孩กี่คน
เด็ก
ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วเท่าไหร่มีมีกี่คนเท่าไหร่คนเย่แล้ว
เลี้ยง
แล้วพี่พูด我有两个儿子
เลี้ยงเกอร์
两个儿子สองลูกชายใช่和和แปลว่าอะไร
เออและ
和และและ一个女儿一个女儿โอเคใช่เอ่อ几个小孩几个小孩他有几个小孩两个儿子和一个女儿三个小孩ใช่ไหม三个小孩他们是两个儿子和一个女儿โอเคแล้ว A พูด你家你家你家แปลว่าบ้านคุณบ้านคุณ真好โอเค你家很好เข้าใจไหม你家很好โอเค你家真好真好แปลว่าโอเคภาษาไทยมีดีมากแปลว่า很好ใช่ไหมดีดีจังดีจัง真好ดีจัง
most
ดีจังเข้าใจไหมดีจังโอเคดีจังโอเค可真好真好โอเคโอเคแล้วพี่พูด是的是的ใช่ใช่โอเคแล้วโอเคแล้ว但是得得但是ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องจำได้มีไม่ต้องจำได้อ่ารู้รู้จักรู้จักได้但是得你家哦你有弟弟妹妹我没有啊คุณมีเอ่อน้องชายน้องสาวโอเค我没有ผมไม่มีผมไม่มีโอเคแล้ว也没有ก็ไม่มีก็ไม่มี哥哥和姐姐
ไม่มีไม่มีพี่ชายและ
โอเคไม่มี อ่าเข้าใจไหมได้โลได้โลเอ่อเข้าใจไหม เข้าใจไหม A บ้านบ้าน A บ้าน A มีแปดคนแต่มี爸爸妈妈弟弟妹妹儿子女儿
แล้วก็เสี่ยวเอ๋อ
八小狗八คนโอเค คนที่
คนที่ไม่มีไม่มี
ไม่มี ไม่มี哥哥姐姐妹妹弟弟แต่มีอะไร มีอะไร มี两个儿子和一个女儿ใช่ไหมโอเคไม่มี哥哥姐姐弟弟妹妹โอเค
เรียนไปเรียนมาเดี๋ยวก็รู้ เดาไปเดามา
โอเค อันนี้อันนี้อันนี้ง่าย 第三第三ง่ายโอเค第三อันนี้ง่าย อันนี้อะไรครูใช่ไหม老师
老师
老师เคยเรียนแล้วเคยเรียนแล้ว学生学生โอ้ไม่ใช่
นักเรียน
นักนักเรียนโอเคนักเรียน
学生
โอเควรรณยุกต์ไม่ถูก
เช่อเฉิง เช่อเชิง
โอเคดูที่นี่ดูที่นี่วรรณยุกต์ไม่ถูกไม่มีวรรณยุกต์ ที่นี่ใส่ที่นี่วรรณยุกต์学生学生โอเค แล้วหมอ หมอ医生
医生
医生โอเคแล้ว 厨师โอเค厨师ปรุงปรุงอาหารปรุงอาหาร厨师โอเค厨师 teacher teacher อาจารย์老师ปรุงอาหาร厨师โอเคแล้วนักเรียน学生โอเคหมอ医生โอเค医生โอเค医生แล้วพูด แล้วเอ่อก่อนไม่ต้องไม่ต้อง โอเคก่อนไม่ต้องดูที่นี่ไม่ต้องดูที่นี่ ดูที่นี่ ดูที่นี่喜欢ใช่ไหม喜欢喜欢โอเค แล้ว喜欢ชอบชอบมากแปลว่าอะไร很喜欢โอเค ไม่ชอบ ไม่ชอบ不喜欢โอเค แล้ว ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบ不太喜欢ใช่แล้ว不太喜欢โอเค ชอบ喜欢ชอบมาก
ชอบมาก
很喜欢โอเคไม่ชอบ不喜欢โอเคไม่ค่อยชอบ不太喜欢โอเคแล้ว好好
มาก
โอเค好好มาก 很好โอเค
สบายดี สบายดีมาก
แล้ว不好
ไม่สบาย
ไม่ไม่ดีไม่ดีโอเค不太好ไม่ภาษาไทย不太好
ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดีโอเคไม่ค่อยดีแล้ว难
หนานแปลว่ามาก
难โอเคอันนี้เขียนอะไร
หนานยาก
อันนี้เขียนอะไรอันนี้喜欢很喜欢อันนี้很难เขียน很难โอเคเขียน很难เขียน拼音很难โอเคเขียน很难โอเค
พูดหนาพูดใต้พูดใต้หนา
โอเคเขียน很难
แปลว่ายาก
很难ยากมากยากมาก很难
ยากมากมากเลย
โอเคแล้ว不难
พูดหนานไม่ยาก
不难ไม่ยาก不难แล้วอันนี้ไม่ค่อยยาก
พูดใต้หนาน
โอเค不太难不太โอเคเออก่อนก่อนผมพูดผมพูดคนที่ไม่ไม่ชอบพูด很好ไม่ชอบไม่ชอบพูด很好很ฉลาด很很ดีใช่ไหมผมพูดคนจีนชอบพูด不太好不太好โอเคชอบชอบพูด不太难不太难โอเคเอ่อ汉语难吗汉语难吗คนจีนเอ่อชอบพูด不太难
พูดไทยนาน พูดไทยนาน
不太难โอ เค
always say พูดไทยนาน
不太难ไม่ไม่ค่อยยากชอบชอบพูดอันนี้
ยากกว่าไหนก็บอกว่าไม่ค่อยยาก
อืมไม่ค่อยยากเออ no no เออคนคนส่วนใหญ่ชอบพูด不不太难
พูดไทยนาน
พูดนานไม่ดีพูดผู้นานก็ไม่ดีอืมพูดผู้นานก็ไม่ดี
Mean so so
อืม so so
so so yes
不太难不太难ดีโอ
พูดไทยนาน
เค
everything so so
很难ดีดีแต่
แต่ไม่ต้อง
พูดเอ่อ不太难พอดี
พูดพูดว่าอย่างนั้นอย่างนั้นน่ะอย่างนั้นอย่างนั้นน่ะ so so
โอเคถ้า ถ้าทุกคนถ้าทุกคนพูดกวีพูดภาษาไทยเก่งมากของต้องพูด
so so
不太好
不太好
不太好โอเค
不太好
พูด很好ไม่ดีพูด很好ไม่ดี
มีมี so so
อ่า so so โอเคพูดอ่า不好ก็ไม่ดีแต่ต้องพูด不太好
不太好ไอ
不太好
เขาเรียกว่าถล่มตัวไงพูดว่าอย่างนั้นอย่างนั้นแหละอะไรเงี้ย
โอเค เอ่อ
不太好
คนคนไทยคนไทยชอบพูดเอ่อเป็นยังไงบ้างใช่ไหมเป็นยังไงบ้างตอบยังไง
เป็นยังไงบ้างก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ so so
so so โอเค
อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ
เอ่อคนจีนชอบพูด不太好不太好
คนคนไทยชอบพูดไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอ๋อ不太好เออพูด 很好ก็ได้พูด很好ก็ได้ถ้าถ้าไม่รู้พูดยังไงพูด 不太好
ที่จริงมันเป็นไรอยู่ ใช่ ผู้ผู้
อืม
ผู้ผู้ตา
ใช่ใช่ไม่รู้พูดยังไงพูด不太好อืมถ้าถ้าถ้าดีมากพูด很好ถ้าไม่ดีมากพูด不好ถ้าไม่รู้เอ่อยังไงพูด不太好โอเค 不太好
ผู้ไทยหา
โอเค你喜欢狗吗你喜欢狗吗ถ้าไม่รู้ชอบชอบเท่าไหร่พูด不太喜欢
ผู้ไทยสิ
不太喜欢โอเคแล้วอันนี้ยากอันนี้ยากอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องเรียนอันนี้ยากโอเควันนี้ไม่ต้องเรียนโอเค
ดีจังเลย
อันนี้เรียนอันนี้เรียนอันนี้ง่ายอ่า我是老师โอเค我是老师我是一个老师โอเค我是一个老师เข้าใจไหมโอเคเอ่อคนเอ่อคนทำทำงานอะไรพี่เอ่อภาษาไทยถูกไหมคนทำงานอะไรใช่ไหมต้องพูด我是老师我是老师
ฉันฉันเป็นคุณครู
ใช่我是老师เอ่อคนจีนเอ่อก็ก็ชอบพูด我是一个老师一个老师一个人两个人一个老师คนชอบพูด我是一个老师 Yes 我是老师ก็ได้ก็ได้我是嗯我是一个老师ก็ได้โอเคเรียนโอเคเรียนโอเคไม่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 ง่ายเออไม่ไม่ยากโอเคหนีหนีแปลว่าคุณ
หนี หนีเศร้า
โอเค 做แปลว่าทำทำโอเค什么什么อะไรอะไร什么แปลว่าอะไร工作งาน
ดูไปดูมา
ใช่ไหม你做什么工你做什么工作โอเค工作โอเคเคยเรียนไม่มีไม่มี
กงซัวแปลว่าทำงาน
ทำงานเอ่อภาษาจีน工作แปลว่าทำงานและงานเข้าใจไหม work and noun noun 工作แปลว่าทำงานและงานเข้าใจไหม工作แปลว่างานก็แปลว่าทำงานเข้าใจไหมแปลว่างานก็แปลว่าทำงาน工作โอเค你做什么工作โอเค
我ชื่อเหล่าซือ ฉันเป็นครู我ชื่อเหล่าซือ
โอเคคือที่นี่โอเคเคยเรียนอันนี้ใช่ไหมโอเคสี่สิบปีภาษาจีนอะไรสิบปีสิบปี十十十อะไร十年โอเค十年โอเคสิบปี十年年แปลว่าปีโอเคสิบปีโอเคเมื่อกี้เมื่อกี้เคยเรียน好久不见ใช่ไหม好久不见ไม่เจอกันตั้งนานไม่เจอกันตั้งนานใช่ไหม好久不见โอเคที่นี่这里这ที่นี่这里这里ใช่十年不见เข้าใจไหม十年不见เข้าใจไหมสิบปีไม่ไม่เจอกันไม่เจอกันสิบปีเข้าใจไหมโอเคสิบปีไม่เจอกันโอเค你怎样โอเค你怎你最近怎样你最近怎么样你怎样โอเคสิบปีสิบปีไม่ไม่เจอกันสิบปีเป็นยังไงบ้างเข้าใจไหมโอเค十年不见你怎样โอเคคนจีนชอบพูดอะไร不太好ใช่ไหมโอเคแต่ตอนนี้พูด很好很好โอเคแล้วพี่พูด你做什么工作คุณทำงานอะไรโอเค你做什么工作โอเคเทบอก我是老师ผมเป็นครูผมเป็นครูโอเคแล้ว每天ทุกทุกวันทุกวัน每天每天 every day โอเค每年每年ทุกปีทุกปี ทุกปีโอเค每月ทุกเดือนทุกเดือน每月โอเค ทุกคนทุกคนอะไร
เมเลิน
每人ได้แต่每个人โอเค一个人两个人三个人几个人每个人เข้าใจไหม这个人那个人โอเคต้องพูด个โอเค个โอเคเอ่อเคยเรียนเอ่อหมาหมาหนึ่งตัว
โอ
ภาษาจีน
ยี่เก๋
หมาหนึ่งตัว
ยี่
一只狗ใช่ไหม
ยี่ชื่อโอ
一只狗โอเคเอ่อพูด一个狗ก็ได้ก็ได้一个狗一个狗一个猫โอเคก็ได้แต่พูด一只人
อะไร
ไม่ได้一只人ไม่ได้
พูดเองตลกเอง
โอเค แล้ว每天ทุกวันทุกวัน忙忙เคยเรียนไหมเคยเรียนยุ่งยุ่ง每天很忙
เจี๊ยบน้องเอ
很忙每天很忙
เขาจองโรงแรมแล้ว
โอเคทุกคน ยุ่งมากทุกคนยุ่งมาก每天很忙
กรุงเทพเขาไปอ่ะ
โอเค很忙เคยเรียนเคยเรียนปอที่สองปอที่สองโอเค
มีอยู่เก้า เขาบอกว่าอลังการ
แล้วเอพูด
แบบราคาสี่ร้อยบาท
แล้วเอพูด你做什么工作你做什么工作คนทำงานอะไร
เขาบอก
โอเค
อ๋อ
医生โอเค
ดีแต่ว่าพี่จะอัพ
ผมเป็นอะไร
ที่
หมอโอเค 我是หมอ我是医生
ว่าพวกที่ พวกที่ไม่ได้ห้าสิบ
โอเคแล้ว现在
ให้ขอให้ได้
现在เคยเรียนไหม
แต่ปวชพี่ไม่ได้
ตอนนี้โอเค现在几点了ตอนนี้กี่โมงแล้วโอเค 现在
เรายังไม่ได้ได้ได้
现在你儿子
ไอ้
在上课吗
ใช่ มันไม่มีอะไรสักอย่าง
โอเค你儿子在上课吗โอเค ลูกชายลูกชาย เอ่อ โอเคเขาเขาเรียนอยู่ใช่ไหมเออเขาเรียนอยู่ไหมเข้าใจไหม你儿子在上课吗
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
โอเค你在上课吗
สิบเจ็ดเราไปแต่เช้าแล้วเราไปที่โน่นเราก็ต้องไปจับฉลาก
โอเค ตอบตอบโอเค 你在做什么คนทำอะไรอยู่
เราเราออกสัก
ต้องกดตอบ我在上课ใช่ไหม
กินข้าวกินปลา
โอเคถ้าถาม你在上课吗
ใช้เวลาเดินทางสาม
คน我在上吗
ไปถึงเย็นๆก็พอดีก็จับ
ใช่ อันนี้你儿子在上课吗เข้าใจไหมโอเค你儿子在上课吗โอเคไม่ใช่你你儿子โอเค แล้วเอพูด十年สิบปีสิบปีโอเค 十年สิบปี前十年前แปลว่าอะไร สิบปีก่อนสิบปีก่อนโอเค十年前他是学生เขาเป็นนักเรียนเขาเป็นนักเรียน他是学生โอเค学生现在现在ตอนนี้ ตอนนี้他不是学生了他不是学生了เขาไม่เป็นนักเรียนแล้วไม่ใช่นักเรียนแล้วโอเค他不是学生了ใช่ ใช่ A lady A lady ไม่สำคัญสี่ปีสี่ปี A ไม่รู้ไม่รู้ไม่ไม่ใช่เอ่อนักเรียนเข้าใจไหม โอเค不是学生了โอเคแล้ว A พูด A พูด现在他不是学生了是是什么他是一个厨师厨师เขาเป็นเขาเป็นปรุงอาหารปรุงอาหารเขาเป็น
พ่อครัว เป็นกุ๊ก
อ๋อ cooker โอเค
เป็นพ่อครัว
但是但是可以练但是得得但是他是一个厨师得在家อยู่บ้านอยู่ที่บ้านที่บ้าน在家他不爱做饭他เขา爱แปลว่าอะไรรักน่ารักรักใช่ไหม可爱他不爱ไม่รัก做饭ทำอาหาร เข้าใจไหม
ไม่ชอบ
โอเคไม่ชอบ ไม่ชอบทำอาหารแต่ที่จริงเอ่อชอบเอ่อ喜欢ทำอาหารได้爱ทำอาหารก็ได้เข้าใจไหมโอเค他不爱做饭他是一个厨师在家他不爱做饭โอเค แล้ว他喜欢做什么โอเคเคยเรียนไหม喜欢做什么เขาชอบ ทำอะไรทำไม เขาชอบทำอะไรเขาชอบทำอะไรโอเค แล้ว A A ตอบ他很喜欢很喜欢看电视โอเค他很喜欢看电视เขาชอบดูทีวีมาก他很喜欢看电视他เขา很มาก
ข้ามแปลว่าอะไรนะ
喜欢喜欢ชอบ看ดูดูหนังสือ看书ดูทีวี看电视โอเค电视他很喜欢看电视แล้ว他也喜欢小狗他也喜欢小狗เขาก็ชอบหมาเล็ก他也喜欢小狗โอเคชอบหมาเล็ก
หมาเล็ก
แล้ว A พูด他有เขามีเขามี一只大狗หมาใหญ่หนึ่งตัว一只大狗和和และและและ两只สองตัว小狗หมาเล็กโอเคเขามี他有几只小狗几只三只ใช่ไหม两只大狗一只小狗三只狗โอเค他有三只狗โอเคแล้ว B พูด他真可爱真可น่ารักจังน่ารักจังเขาน่ารักจังเคยเรียน真真好真好ดีจังดีจังโอเคแล้วพูด你喜欢狗吗你喜欢狗吗คุณชอบหมาไหมโอเค你喜欢狗吗โอเคพูดอะไรตอบ A ตอบยังไง不太喜欢โอเค不太喜欢ไม่ค่อยชอบเลยไม่ค่อยชอบ
ทั้งทั้งที่แต่จริงๆแล้วชอบ
อ๋ออ๋อ โอเคแล้วอะไรแล้ว B พูด为什么เพราะอะไร为什么อะไรอะไร什么เคยเรียนใช่ไหม什么为什么เพราะอะไร为什么เพราะอะไรแล้ว A พูด不知道不知道โอเค